จะทุ่มแค่ไหนติดตามได้ใน
กินแบรนด์
ทัวร์จันทร์ถึงศุกร์หลังเรื่องเด่นเย็นนี้ค่ะ
กินเยอะๆกินเยอะๆ
อุปกรณ์ของเรา ทุกอย่างพังหมด แกพาฉันหลงหรือเปล่าวะเนี่ยนี่เราถูกอาถรรพ์มาแล้วนะ
อร่อยนะแบรนด์ ไงอร่อยไหม อร่อยอ่ะกินเยอะๆอร่อยกินเยอะๆ
วันจันทร์ถึงเสาร์ 18 นาฬิกาดูทีวี
กินเยอะๆเลยลูก
ดูมือถือกด
กินวันละขวดอะกินไป
เฟอร์นิเจอร์ครบของแต่งบ้านเพียบกับงานเฟอร์นิเจอร์โชว์ครบเครื่องเรื่องบ้าน
อร่อยใช่ไหมล่ะ
เฟอร์นิเจอร์โชว์ 11-19 มิถุนายนนี้
ค่อยๆกินค่อยๆกินเลย
เมืองทองธานี
อุ้ยหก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 หวาน มันหกแล้วมันหกแล้วมันหกแล้ว นี่นี่นี่ตรงพื้นตรงพื้นตรงพื้นมันหก เก็บด้วยเก็บด้วยเลียให้หมด แบรนด์ไม่ใช่ของถูกลูก อ่ะกินต่อกินต่อ
น้ำดื่มคุณภาพแบบคริสตัล ต้องพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิต จากผู้ผลิตน้ำดื่มที่ใส่ใจหลากหลายมิติคุณภาพผ่านหลายการรับรอง เชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคริสตัล
กินได้ไหม เดี๋ยวเอ็นให้เดี๋ยวเอ็นขวดให้ ให้เบคอนดิเบคอนกินไหม เบคอนกินไหมกินแบรนด์ไหม เบคอนเร็ว เบคอน เบคอนดูพี่หวานเขายังกินเลยเบคอนเร็วไม่เอาเหรออ่ะไม่เอาไม่เอาอ่ะเจ๊หวานนะ อ่ะเจ๊หวาน
แอนนาเปิดใจแล้วนะครับหลังจากที่ถูกตำรวจรวบตัวที่สนามบินสุวรรณภูมิในคดีหวยทิพย์เข้าให้ปากคำเป็นที่เรียบร้อยได้รับการประกันตัวแล้ว
ก็เลยคุยกันสรุปว่า
ทำไมหนูกินหกเละเทะแบบนี้แหละเนี่ยนี่เก็บด้วยเลียด้วย
ก็เลย plan ไว้1 เดือนพอมันเกิดเรื่องนี้พอดีมันก็เลยกลายว่าหนีคดีไม่กลับมาแล้วคดีอ่ะแอนนามองว่าอย่างนี้นะคะแอนนาไม่มีเจตนา แอนนาไม่มีความคิดที่จะหลอกลวงผู้บริโภคดังนั้นแอนนา
นี่นะครับ
ต้อง
กินแบรนด์ทุกวัน
ยืนยันว่าเป็นแค่พรีเซนเตอร์
อ้วนป่องหมดแล้วเนี่ย
100,000 บาทเพื่อเป็น
เนื้อตัวเนี่ยแน่นปัก
ชื่อเป็นหนึ่งในสามกรรมการที่จดทะเบียนเนี่ยเป็น
อ้วนไปหมดเลยดูนมดิดูนม ดูนมดิเต้าเบลเลอร์เลย เต้าเบลเลอร์เลยนม
มาครั้งนี้ แต่ว่าเปลี่ยนชุดสี่ชุดเลย
เบคอนไม่เอาลูกพี่หวานเขาไม่ชอบลูก
ฟังกันนะ
อ่ะเจ๊หวานกินต่ออ่ะเจ๊หวานอ่ะไป
คืออันนี้ต้อง
เจ๊หวานกินต่อ
ชาวโซเชียลมากๆเพราะว่าเราเปลี่ยนชุดถึง4 ชุดตอนแรกเราคิดว่าชาวโซเชียลจะมองข้ามเรื่องนี้ แต่ชาว
ค่อยๆกิน
ก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ซึ่งอันนี้เป็นความตั้งใจแล้วเรามองว่า
ไหนหกอีกแล้ว
ไม่แบบเนี้ย
หวานนี่เก็บให้หมดเลยกินหกอ่ะ
ทั้งชีวิตอ่ะ
กินดีๆดิ
แล้วหนูไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี
คือได้ไมค์รวมอ่ะ ทั้งชีวิตจะได้แบบนี้ขอ4 ชุดเลย
เอาเรื่องของเพจหมามะเร็งท่านผู้ชมคะก่อนหน้านี้ทางท้องถิ่นคือหมามะเร็งเนี่ยเขามีเพจถูกไหมคะแล้วเขาก็มีพื้นที่ที่เขาเลี้ยงหมาแมวไว้อะค่ะอยู่ที่บางกะเรียสัตหีบท้องถิ่นก็คือท่านนายกเทศมนตรีตำบลเกล็ดแก้วเรียกเจ้าของเพจมาเจอวันนี้
ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน หวานนี่หกอีกแล้วหกอีกแล้วหวาน
แต่ว่าเพจไม่มานะคะ ส่งทนายความมาแทนที่คุณดรานิมาศรีมั่นบอกว่าเจ้าของเพจหมามะเร็งไม่สบายค่ะต้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะ
นี่เก็บด้วย พอแล้วใช่ไหม อันนี้ที่เหลือให้พ่อกินเหรอ โอ้โหกินไปตั้งครึ่งหนึ่ง
เครียด และทนายมาก็มาเปล่าๆไม่มีเอกสารมาด้วยนะคะแต่เบื้องต้นชี้แจงว่าเพจมีเงินเข้าออกในบัญชี 4 ปี
กินไปตั้งครึ่งหนึ่ง กินอีกไหม ไม่เอาเหรอ
33 ล้าน
ไม่เอาพ่อกินแล้วนะ
แต่ไม่มีอะไรมาแจง 4 ปี 33 ล้าน
นะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมไม่เอาพ่อกินแล้วนะ
แจงอีกที 14 มิถุนายนถ้าไม่มาจะดำเนินคดี
เอาอีกไหม หันหน้าหนีทำไมเนี่ยเอาอีกไหมอ่ะไม่เอาเหรอ